สวยไหลต่อไปดิโอ้โห คูณ4วายมาอีกอ่ะเอา มา เฮ้ยอย่างเอาเฮ้ยเกินไปท่านผู้ชม เฮ้ยเวอร์ โอ้โห608 บาทอะครับน้อนๆอย่างเวอร์อะ ไปต่อไม่รอแล้วจ้ะ bet 8 บาท
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย PG นะคะชื่อเกมชื่อว่าความรุ่งแบบตะวันออกนั่นเองนะคะมาเราเข้าดูตัวเกมกันเลยดีกว่าโอเคเนาะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยและทุน50 บาทท่านผู้ชมนะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะมาก่อนอื่นเลยไปดูตารางอัตราจ่ายคร่าวๆกันเลยนะคะก็เคยอธิบายไปแล้วแหละ นี่นะ scatter ตัว Y นะคะประมาณนี้เห็นไหมนะคะ นะ scatter นะคะถ้ามานะมันจะเป็นตัวคูณด้วยแล้วก็บวก scatter ด้วยป่ะท่านผู้ชมเนาะในระหว่างเขาฟรีเกมนะคะโอเคก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ลองไปดูกันนะคะก่อนที่เราจะเล่นนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะมาดูกันทุน50 บาท bet 4 บาทจัดไปนะคะต่ำสุดแล้วแหละเนาะโอเคไปดูกันเลยดีกว่านะจะซื้อก็คงจะซื้อไม่ได้นะท่านผู้ชมนะคะเพราะถ้าทุนไม่ถึง ไป มาดูกันนะว่าจะรอดหรือจะร่วงส้มสวย สวยท่านผู้ชมวายมา จัดไปนะนอนโอ้โหอย่างเอาคูณ2บาดีวายมาอีกสวยจัดไปท่านผู้ชมเฮ้ยเวอร์ ก็มาดิโอ้โห82 บาทอะครับ ไปต่อนะคะ bet 4 บาทท่านผู้ชม ถือว่าโอเคอยู่นะ bet 4 บาทได้ขนาดเนี้ยนะ จัดไป คูณ2สวยเฮ้ยเกินไปท่านผู้ชมยังไงหีบ เคด้วยได้อยู่วะ10คูณ2เจ ไหลไปดิ โคตรเอามาส้ม อุ้ยเวอร์ สวยโอ้โหคูณ492 บาท ท่านผู้ชม341 บาทนะคะโอ้โหถือว่าโอเคอยู่นะแม่มาเพิ่ม bet เลย8 บาทถือว่าได้กำไรแหละนะทุนแค่50 บาทเองท่านผู้ชมเฮ้ยเกินไปนะ มาดูกัน สวยไหลต่อไปดิโอ้โห คูณ4วายมาอีกอ่ะเอา มา เฮ้ยอย่างเอาเฮ้ยเกินไปท่านผู้ชม เฮ้ยเวอร์ โอ้โห 608 บาทอะครับน้อนๆอย่างเวอร์อะ ไปต่อไม่รอแล้วจ้ะ bet 8 บาท สวย มา ฮึบ scatter ค่ะตัวหนึ่งยังไงมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า scatter โอ้โหยังนะ ยังนะ ฮึบฮึบเอายังไหลต่ออยู่มีโอกาสลุ้น scatter อีกนะท่านผู้ชม เจแถวหน้ามาไหม มาดิ scatter มาแล้ว รางวัลก็ตกของเรา201 บาทนะคะมาเราได้ scatter เข้าเรียบร้อยแล้ว4ตัวนะคะไปลุ้นกันอีกรอบนะคะท่านผู้ชมนะคะในฟรีเกมของเรานะคะ ไปดูกัน8ฟรีเกมอะ โอ้โหอย่างเงียบ สำหรับใครนะคะที่อยากลองเล่นหรืออยากเข้ามาสอบถามก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาสอบถามกันได้นะคะทางเรายินดีบริการเนาะนะแต่ถ้าใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยละกันนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ คูณ16แล้วอ่ะนอนๆมาดีสวย โอ้โหน่าเสียดายนะคะแม่102 บาท ไปต่อ ปึ๊บเงียบเลย เอ้ยเงียบเลย เงียบเลยว่ะ สวย คูณ18 72 บาทมา ฮึบมาดินอนๆโอ้ยน่าเสียดายนะ30,000ฟรีของเรานะคะโอ้โหย โอ้โหย มาเคด้วย เคด้วยเคด้วย460ได้อยู่ได้อยู่ มา หมดแล้วนะคะท่านผู้ชมมารวมรางวัลกันดีกว่า โอ้โห756 บาทก็ถือว่าโอเคอยู่แหละนะ โอเคเนาะเราก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกันนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล